วัดพระธรรมกายซิดนีย์ วัดพระธรรมกายเมลเบิร์น วัดพระธรรมกายอัลบูรี ได้ร่วมมือกับสหพันธ์พุทธศาสนาแห่งออสเตรเลีย Buddhist Federation of Australia และองค์กรชาวพุทธในรัฐนิวเซาท์เวลส์และรัฐวิกตอเรีย ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ ท่ามกลางบรรยากาศเปี่ยมด้วยปิติและความศักดิ์สิทธิ์ เริ่มด้วยพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์และภิกษุณีจากทุกชาติทุกนิกาย ซึ่งสาธุชนทั่วประเทศได้พร้อมใจกันสร้างมหาทานบารมี ด้วยจิตที่เลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง เป็นทัศนานุตตริยะที่หาได้ยาก สะท้อนภาพแห่งความสามัคคีอันงดงามในดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม โดยมีกัลยาณมิตรพรสรรกำลังเอก ประธานมูลนิธิพลเอกอาทิตย์ พรสรรกำลังเอก เป็นประธานกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ช่วงบ่ายชาวพุทธทุกชาติทุกนิกายได้ร่วมกันเดินขบวน Mindfulness Walk ผ่านใจกลางกรุงแคนเบอราอย่างสงบสง่างาม เพื่อประกาศคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ กัลยาณมิตรพรสรรกำลังเอก ได้อัญเชิญองค์พระธรรมกายสีทอง ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อธรรมชโย มอบแด่องค์กร สหพันธ์พุทธศาสนาแห่งออสเตรเลีย เพื่อประดิษฐานเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธในประเทศออสเตรเลีย นับเป็นภาพที่งดงามของความสามัคคีกลมเกลียว และความสงบเรียบร้อยและสง่างามของชาวพุทธอย่างยิ่ง ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกา ณ อาคารรัฐสภา พิธีการสำคัญได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยการอ่านสารจากนายกรัฐมนตรีแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และการกล่าวต้อนรับโดยพระธรรมาจารย์ทิกฟลุกตัน ประธานสหพันธ์พุทธศาสนาแห่งออสเตรเลีย ตามด้วยการสวดมนต์โดยคณะสงฆ์จากนิกายเถรวาท มหายาน และวัชรยาน แสดงถึงพลังแห่งความกลมเกลียวในพระพุทธศาสนา จากนั้นพระครูภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์น ได้นำคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ร่วมเจริญสมาธิภาวนา ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบ และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา ท่านได้กล่าวให้นำใจกลับมาที่ศูนย์กลางกาย โดยการนึกนิมิตเป็นดวงสว่าง ทั้งยังได้กล่าวถึงคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโย ในหัวข้อ สันติภาพภายนอกเริ่มต้นจากสันติสุขภายใน เพื่อย้ำถึงแนวทางสันติวิธีที่ยั่งยืน ผ่านการฝึกฝนจิตใจให้สงบเย็น ในช่วงท้ายได้นำผู้มาร่วมงานเจริญเมตตาภาวนา ส่งความรักและความปรารถนาดี แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งได้รับเสียงตอบรับอย่างประทับใจ จากนายคริสโบเวน รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยได้กล่าวสุนทรพจน์แสดงความซาบซึ้งใจและกล่าวว่าการนั่งสมาธิในวันนี้ทำให้ตนรู้สึกสงบและมีความสุขอย่างยิ่ง ภายในงานยังได้รับเกียรติจากเอกอัครราชทูตไทย อินเดีย และภูฏาน กล่าวแสดงความยินดี สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ และจิตวิญญาณแห่งสันติภาพในสังคมโลก ในช่วงท้ายของเวลาสำคัญ กัลยาณมิตรพรสันกำลังเอกได้อัญเชิญองค์พระธรรมกายสีทองของหลวงพ่อธรรมชโย มอบให้แก่พระธรรมาจารย์ทิฟลุกตัน ประธานสหพันธ์พุทธศาสนาแห่งออสเตรเลีย เป็นพระของขวัญ เพื่อร่วมฉลอง ยี่สิบห้า ปีของงานวิสาขบูชานานาชาติ เพื่อประดิษฐานเป็นที่เคารพบูชาในประเทศออสเตรเลียต่อไป จากนั้นพระสมุอาทรธรรมจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซิดนีย์ ตัวแทนคณะจัดงานในครั้งนี้ ได้กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานทุกภาคส่วน ที่ทำให้งานสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ซึ่งพิธีในครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนพลังศรัทธา ความกลมเกลียว และสันติสุขที่แท้จริงในหัวใจชาวพุทธทั่วออสเตรเลีย สมดังคำกล่าวที่ว่า สันติภาพโลกผ่านสันติภาพภายในอย่างแท้จริง